สวัสดีครับ พบกับ Aek year you นะครับ วันนี้ <coughs> ก็ไม่มีอะไรนะครับ ช่วงนี้ก็อยู่ห้องใหม่นะครับ ห้อง สามศูนย์ห้า นะครับ โปรดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด กดแชร์ คอมเมนต์เข้ามาครับ ติชมเข้ามานะครับ อย่าให้ อย่าให้เราทำอะไรก็ติชมเข้ามานะครับ คอมเมนต์เข้ามา อย่าให้เราไปที่ไหน ติดตามติชมเข้ามานะครับ ว่า ว่าเราจะมีคอนเทนต์อะไรบ้าง จะขายอะไรบ้างนะครับ มีโฆษณาอะไรบ้างเดี๋ยวติดตามกันนะครับ ช่วงนี้ก็ไลฟ์สดไปก่อน พูดคุยไปก่อนนะครับ ลืมเข้ามาหรือให้เราเต้นเพลงอะไรก็ติดชมเข้ามานะครับ คอมเมนต์เข้ามา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ง่วงเลย ดึกแล้วเนี่ย ตีหนึ่งตีสองยังไลฟ์สดอยู่นะครับ สงสัยไม่ได้หลับได้นอน